บัดดี้ไฟท์นิวไดรนะครับ BT05 วางขายแล้วนะครับผมก็เจ้าของร้าน Ancient World กับ Dragon นะครับอันนี้ Ancient World แล้วก็เจอกับ นักกษัตริย์แดนเจอร์นะครับและที่เจ้าของร้านเริ่มก่อน
จากนั้น
ก็จะจู
กำลังจะทำตาม เอ้ย หยิบไอพิษ ได้ไอพิษ
เข้ามาเลยครับ
จากมือ
เอ้ย
ก็
ฟาร์มโหด
ได้ จ่ายคอร์สก่อนจ่ายคอร์สก่อนอันนี้อะไรจากมือ
จากมือก่อน อันนี้เรียก
อันนี้อะไรออเดอร์
ช้าจั่ว
ทิ้ง
ตามแดง ออเดอร์ต้องไป
อ่ะ หนึ่งไลท์เปิดเจ็ดหาในเกตหรือดาก้อนหลอดหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
ๆเชิญครับ
สอง
คอ
สามสี่
หน้าตัดเลย
ห้าหก
แล้วมึงจะโดนกับมังกรกระดูกมาลงไปแทงพวกมึง
เจ็ดขอบคุณ เจอตัวดีไม่ได้ใช้สกิลตอนลง
ก็เปิด
มีลบพลังด้วย
แล้วก็ฐานะบวก5,000แล้วก็เมื่อไร
อันนี้ใจ
5,000
ใช่ไปแล้ว
ดรอปใช่ไหม
แฮปปี้มิวหน่อยไลท์เกจัว
มังกรกระดูกมังกรกระดูก
เพิ่มไลท์ไป 10
โดน
อ๋อเพิ่มใช่ไหม
เริ่มออเดอร์
เอ้ยยังไม่มาอีกเหรอ
ไอ้พอแล้ว
หมดแล้วไปสุดท้ายแล้ว
ใช้สกิลอันนี้
ไอ้ เหลือตั้งสองไม่เจอได้ไง
ขอบคุณก็ไม่เยอะสักอัน
เอ้ย ผ่านไหมครับ
เปิด 10เป็น 10ใบอ่ะ
ผ่านไหมครับ
แล้วก็
เดี๋ยวดิใจเย็น
เอ้ยรอจอแล้วนะ
สกิลมังกรกระดูก
พร้อมโถม
ลงตีผ่านไป
เรียกการไปอื่น
draw
ก็ลงจากมังกรกระดูก
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้มันหัด
อย่างเยอะ
แล้วก็กระโดดมังกร
ซ้ายนะครับช่องซ้ายอยู่ช่องซ้ายสกิลเกิด
จะตีหรอ
Draw
สามไร
เอ้ย
สองสาม
อะไรเนี่ย
ไม่ไม่ใช่สอง
ไรครับมุกลูกจะจั่ว
สามสาม
สามไม่กอด
สอง จากได้
ไม่มีตัดครับผมบัดดี้ไม่มา
ดับเบิล draw โอ้โห
ก็แหวน พลังไง
พลังให้ เอ้ยไม่
เอ้ยพี่ยังไม่เห็นเฮอเลยบัดดี้ไม่มา
สองคลี
นะ
ฮิว
6 7โอ้เล่นยังไงดีเล่นยังไงดี
ต้องคอนก่อนอะ
ดวงจันทร์
พี่ลูกครับ จ่ายหนึ่งเกียร์โอเคจากนั้นนำหนึ่งใบในดอก
25
แล้วก็
สองสาม สิบ
พี่หนู
สิบไปเลย
โอ้ปาได้แล้ว
ทำดีไหมวะ
แปดสิบ
แพทเทิร์นครับ
มาเลยไม่มีอะไรครับ
อะไร
เคลียร์มอน
เออสอง
สองที่
ไม่ใช่ดิ
หนึ่ง
35 35
ผ่าน
เอ้ยบัดดี้
3
ไม่มาหรอก
8เอ้ย48
มือห้าใบ
คลี
48ของพี่เอง
เดี๋ยวจะได้อยู่ได้ โอ้ยคลีแฟน
อีจบเถอะ
มูฟได้ไหมไม่มีเนาะ
โอเคที่เหลือก็รอเวลาตายแล้วกัน
ไม่มือ
ดรอโอชิต
เอ้ยลืมบัตตี้กิฟต์อีกแล้ว
เอา
ช่างมัน
ให้ไป
ไม่ดีเบอร์
บัดดี้แค่หนึ่งเองไลท์เกจจัว โอ้อะไรเนี่ย อ่ะชาร์จกระสุนหน่อย
เอ้ย
มันจะกินได้ไงบ้าง
พร้อมลงแล้ว เชื่อมีเต็มเลยโอ้โห
ไม่ต้องกลัวแล้วทีนี้
เอ้ยลงกลางอย่างนั้นน่ะ
ตรงกลางเลยไอเทมหลุดอ่ะ
อย่า ไม่เผื่อมันจั่วขึ้นบ้างเออ
บัดดี้คอปกติ เริ่มครับพี่ตัวเดียวยืนเสียวๆเลย
เข้ามาเลยครับ ไม่มีมูฟครับผม
ไม่มีเพอ
กลาง
ไม่มีเพอ
3 คริเลยอ่ะ
ใช
ก็อย่างเดียวไม่มีเพอ
่
1 2 3
สแตนถ้าเกิดว่าไอ้นู้นเขาลู่มาได้
แต่ข้างมีแบบตีอ่ะ
พี่ตีลูกก่อน
อุ้ย
17 เบา
โซแกะ
ผ่านเลย
ๆน่าจะแพ้ในเกมนี้
ดรอ ยาวชาร์จทิ้งเลยแล้วกัน
เช็ค
ไม่ใช่ละ
ยิง
จั่ว เฮ้ย
ไม่ต้องอะไร
ของเยอะเกิน
แล้วก็ อะไร ลอสปีแวร์ตัด 10,000ให้คนนี้
อ่ะ อีกทีครับ เดี๋ยวมูฟเป็นคอร์สตัดไหม
มี3ใบแล้วตอนนี้
อันนี้ไม่ได้เลยของแรง
เอ้ย
เช็ค เช็คไม่มี
นี่ไงไอเทมเจอแล้ว
แย่เลย
มือผม4ใบ
ใช่แล้วไง
Black Friday
เคาน์เตอร์ครบ
จ่ายเกตก่อนจ่ายเกตจ่ายไลท์
เคาน์เตอร์บัส
ตัดมาครับ
ก่อน
บวกอีก 10,000
โอ้ย
มือจะเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ3ครับ
เมื่อกี้4มาเหลือ 3
30,000
ถ้าได้มาก็จะกลายเป็นสี่ใบ
ก็กลายเป็น4
ที่เดียว
เอาให้สุด
เอ้ย
ต่อที่ 4
เขาลูดเกียร์รัวๆเลย
บวก 2,000
อาจารย์เกียร์ก็ติดไอเทมไม่ต้องเสียไลท์ เหลือใบเดียวละบัดดี้คอ
มาเลยมาเลย พี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
25
แบทเทิล
มาเลยครับ
เท่าไหร่นะ 6,000 มีลิงก์ได้ด้วย
สกิล เคาน์เตอร์บาร์
น้องมีเพนนี่หว่าเวนแล้ว แต่ไม่
7,000 ตีก่อน
มีนางนูนมาก็โอเคแล้ว
เลือกเรียกการของแข่งหนึ่งใบ
หนึ่งเกตหนึ่งไลท์กันตายเคาน์เตอร์
เอ้ย
ได้ดรอปหนึ่งออฟยูคือใบ
เลยเหลือยิงสอง
1 2
ตัด รวมนี่ไง
6,000อยู่ใช่ไหม
อย่าง6,000ครับ
ลิงก์ครับ
แต่ไปเยอะจังเลยนี่เอาไว้ใต้กล่อง
ถ้าเกิดว่าลิงก์
ไอ้นี่หนีได้ไอ้นี่ระเบิด
ไม่หนีได้นี่ไอเทมเหลือแค่เว็บเดียวนะ
ใช่
5,000
ไม่ถึงยังไงมันก็เหลือแค่เว็บเดียวอยู่แล้วพี่
ไม่มีเพลแล้วอ๋อที่คิ
ทำไม
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมแสกจั่วอยู่
ใช่นั่นแหละคือมันจะเหลือเวฟหนึ่งอยู่แล้วไง
เอาลงที่เดียว ไม่ต้องฮีโร่
อ่ะ
แพ้แล้ว
มีใบงานน่ะ
ตาย
เอ้า
อ๋อไม่ใช่ทิ้งกันที่อะไรเพอเปล่า
จั่ว อันนี้หนีเข้าโซแล้วก็2คีย์ครับ
ไม่มีเหมือนกูเลย พูดเรียงเกลือ
ไม่มี final phase กับเขา
ผ่าน
จริงเลยด้วย
มั้งเหรอ
เอ้ยมีพอที่ไหน
ข้อก่อน หนึ่ง
เอาเริ่ม
เฮ้ย
อืม
เริ่มอะไรประเทศ
ก็เลย
final phase
เข้ามา
อีก
อ๋อ อย่า
อ่าไปแล้ว
เอาไอเทมด้วยตัวบ้าเลย
อ่ะตาสองนักศึกษาเริ่มก่อน
Draw
ที่อะไรวะ
เร็วเดี๋ยวพี่จะโยน Happy Meal แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวดูก่อน
สอง
ชาร์จ draw
สามหนึ่ง
31
เอา31มีเซ็กอีกเนาะ
เดี๋ยวผมขอเช็คอีกทีคือมัน
สามหนึ่ง
คอร์สมันห้ามรีมูฟตัวเองแต่ว่าเวลาคอตัวมันเองได้ใช่ไหม
สามสาม
คอได้แต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่มีดอกก่อนน้องจะไม่ได้นู้น ต้องจ่ายก่อนถูกต้อง
สาม
มูฟจวด2ครับ
เอ้ยสายเวท
สาม สามห้าสามห้า
เอ้ยไม่กลัว
48
โอ้โหแต่ละใบ คอครับ
สาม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 
ถูกต้องได้แค่ตัวนี้นะครับไม่สามารถหยิบบัดดี้กิมมือได้นะครับ
เท่าไหร่นะ สี่แปด สี่แปดเลย
ต้องเป็นธงเฉพาะเท่านั้น
เซนเตอร์ครับ
ในช่องมูฟแล้วกัน
จบ
แล้วก็ลง
จบเพิ่มไหม ไม่มี
เฮ้ยรีบเหรอรีบเหรอ
พี่งูจัว
สามสบายไม่ได้เพิ่มเลยเปิดสอง
2ขีด
เดี๋ยวเขากล่องนั่น
ก็หนึ่ง
เฮ้ยมีลูกเล่นอีกเหรอ
เคาน์เตอร์มูฟ
<laughs>
เอาล่างมาเลย
เลย คอมือจั่ว
เติมมือ
เอ้ยจั่วครับ ผ่านเลย
ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าคอนเซปต์คุณถูกต้อง
ของดี
เดี๋ยวนะ
สบาย เปิดอีกสอง
เบื่อจังไอองค์หญิงนั้น
เอ๊ะ แล้วตัวมันเก่งมาก
พอมีมาติด
มีได้ล่างมีไม่เปิด
มีติดทีนึงแล้วลำบาก
บนสนามก็เก่งบน buddy zone ก็เก่ง
โอ้โหย
เอ้ย
ไหล เกจัว
ไม่มีน้ำแล้วแบงเลย
โอ้โห
ไม่ได้เปิดเลยด้วย13เบาๆ
13,000เหรอ
เป็นอีกไป
บ้าแต่ตัวเล็กตีแรงนะสองนักษัตร
เป็นอีกมันก็เปิด
3,000 เลยเหรอ
กี่ใดนะ สอง
เออ
มันต้องรีมูฟเพื่อนที่
ไม่
อ่ะเริ่มเริ่ม
เป็นนักษัตรใช่ไหม
ใช่ห้ามรีมูฟตัวมันเอง
สองสี่สาม
อ๋อนี่พี่ยังไม่ได้ไปคอดีเลยอ่ะเริ่มตีข้าง
มีชื่อกัน นอกจากโอเวอร์โอ้ใช่ไปแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
ยิ่งใช่โอเวอร์
อย่างน้อยก็กัดกันใช้ไม่ได้แล้ววะ
อยากให้
โอ
อ๋อ้
ได้อันนี้ถ้ากัดกันนี้ใช้ได้ผ่านเลย
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ได้เลย
จั่วอุ้ย
โอ้
ตัวเทพ
มั่นใจโอเวอร์
มันโหดไปแล้ว
เลย
เทของ
ไม่มีมอนชาร์จจั่ว
แล้วก็ปัดอีกหมื่น
ติดครับ
ทำไมเขา formation ติดแล้วทำไมเราไม่ติดบ้างวะ
ไม่ต้องจ่ายไลท์ <laughs> ไม่ได้เลย <laughs> จะทำยังไงมันแรง
มันคอรีมูฟจากในนี้ได้ใช่ไหม
สองมือตามมานะขีดได้
ๆใช่
แต่ว่าแสดงว่ามันสามารถรีมูฟ
ไม่คือมันรีมูฟเป็นคอร์สไงแล้วมันคอยตัวที่รี
ตี
ตี
มูฟก็ได้
มาตี
ไม่แต่ว่าตัวอื่นได้ไหมล่ะ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ได้เหมือนกัน มันขออะไรก็ได้ที่เป็นนักกษัตริย์
ทิ้งทำไมวะ
จากนั้น
ไซส์2 หรือต่ำกว่า
จากมือหรือรีมูฟโซนใช่เราเอารีมูฟโซนมาได้เลยโอ้
ทิ้งมือ
จริงจ้า
แล้วก็เปิดสอง
บัตเทิลครับ
โอ้ชิต
เริ่ม battle
ดีอะไร
เราตีก่อนไหม
เชียแล้ว
โอ้เช็ดมือดี
คีย์วอลไปกี่ใบแล้ววะ
คิดหนักเลย
เอ้ย
คือมี wave ไงพอน้องมี wave พี่รักคิดหนักแล้ว
ผมยกได้นะ
มัน call ตัวมันเองได้ไหม
ได้
ได้ได้ขอแค่เป็นนักกษัตริย์
แค่ห้ามรีมูฟตัวเอง
ใช่
ใช่
ยกไปสามไปแล้ว
โอ
ก็เหมือน้กับว่าต้องรีมูฟใบอื่น
12นักกษัตริย์ไซส์2หรือต่ำกว่า
ไม่รู้ได้รอดนะ
แต่เป็น ability name per turn โอเคต่อให้ตัวเดิมลงมาก็ทำไม่ได้แล้ว
นี่ก่อนดีกว่า ผมไม่ยอม
อ่ะทำลายน้อง
ไว้ที่เดิม แล้วก็ปัดอีกหมื่น
คนนี้
ใช่กดได้หล่อที่จะกดได้
โอ้ยเอาเว้ย 30,000
ถ้าผมมีโซกะ
ใช่
เฮ้ย โดนอีกทีค่อยกดแล้วกัน
อ่ะกดเลย
เอ้ยกดก็ได้
เออเนี่ยกันเลยสองสาม
มูฟเพื่อคอ ดูก่อน
ข้างจั่ว
แล้วก็แพ้
เอาน้องมาอีกตัวหนึ่งเชื่อพี่
แป๊บนึง
อืม
หนึ่งเก
เรื่องอากาศเกสรต่ำกว่า
โอ้เอาจากมือ
ใช่แล้วผมจัวหนึ่ง
อากาศ ยกหนึ่งใบ
แล้วก็อันนี้โดนทำลายด้วย
เอาลงในกันครับ
โอเค แต่ skill กดไปแล้วจะกดไม่ได้นะ
เอ้ยต้องไปครบแล้วนี่ว่า
อ่ะอย่างน้อย item ก็มี double พี่สบายใจแล้ว
โอ้ยผ่านเลยแพ้
ก็แค่4ที่ รับบทไหมครับ
ไม่มีเพล
หนึ่งสอง สามโอ้เดี๋ยวนะสี่เลยเหรอ
ว้าว
4เลย
ว้าว
จะเพลใช่ไหม
ไม่มี
น่าเกลียดเกิน
ชาร์จ2
แล้วไงแล้วไงเอามา
มันยิงโซด้วยโอ้โห
เอ
Final Phase
้ย
Final Phase มีอะไรเอามา
ผ่าน ไม่มีไม่มี
item ตีแล้วก็ไม่กลัวแล้วดอ
ใส่ใบเดียวไม่น่าขึ้นหรอก
ถ้าสมมติตัวมัน skill มันไม่ติด once per turn นะผมบอกเลยเจอ
เออว่ะ
loop อีกแล้วอ่ะ
เขาคิดมาแล้ว
<laughs> ใช่
เขาคิดมาแล้วว่ามันมี loop
เพราะถ้ามัน
เกือบแล้วเกือบ
ก็แรงอยู่
ถ้ามันไม่ติดชื่อมันก็แบบแสกเพื่อนแล้วก็เอาตัวเดิมมันลงมา
เอ้ยโอ้ยผมไม่ออกทีนี่ว่ะ
แล้วก็แสกทำอย่างนั้นแล้ววนไปวนมา
ใช่ใช่
มา
แต่เขาตั้งใจว่ามันเป็น
ลุ้นตัวเลยแล้วกันจะตีละ
loop เขา test มาแล้วนี่
เชี่ย น่ากลัวจังวะ
ตัวเท่าไหร่วะ
เข้ามาไอ้หนุ่ม
2,000 เท่านั้น เฮ้ยตัวใหญ่ไปไหน
เท่าไหร่
ไม่เข้าด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องทิ้งแล้วเริ่ม
เฮ้ย
มาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะรอดแบบนี้จริงเหรอเนี่ย
น้องหญิงขอกันของเดนเจอร์
ไม่เอา
น้องหญิงขอกันของเดนเจอร์
อะไรยกกลาง
เอ้ย
ยกได้เหรอ
ได้มังกรกระดูกไป
ยกได้
แล้วไปผ่าน
เลย มาหน่อย
ใส่เกตด้วยพี่
เดี๋ยวนะผ่านอะไรอีกทีนึงอีกทีนึง
ไม่เจ็บไรถ้าจ่ายเกียรติมันจะยกไอ้นี่
อ๋อ
อีกทีนึงยังเหลือนี้ยังเหลือนี้
ยกไซส์ 3 ก็ยังเหลืออีกเลย
อ๋อจ่ายหนึ่งไรนี่หว่า
item
16,000เสียเลย
ลืมมันมีหมัดเชี่ยนั่นอยู่
ถึงคิดเข้า
รู้งี้
โอ้ยตก
พี่ก็ลืมเหมือนกัน
draw
พอพี่มาเห็นเอายังมีอยู่นี่หว่า
ชาร์จ draw โอ้ย
แปลกจัด
ครบเลย
เชี่ยไว้น่ากลัวจังวะ
ลงมูจัว
เออ
เฮ้ยมี item ก็จั่วได้เหรอ
ธรรมดาขอ
ไม่ได้ปัดอะไรนะ
12 นักษัตริย์เท่านั้นมูฟไปนี้จะจั่ว 2
เท่าไหร่
เลย
21
ไม่ทำลายเหรอ
21 ยังไม่เสียอีกเหรอ
ทำลายก่อนได้นะ
ไม่
เฮ้ย28
ทำลายไหม
ใช่ปะวะ
ตีกลาง
อันนี้15,000 28 28
เฮ้ย มาแล้ว หนึ่งใบ
43 มิด
ใบนี้
จะเลือกทำไมวะ
ตีกลางหมดไหมแค่นี้พอ
ขี้บวกนี่
โอ้โหไม่เหลือ
พลังบวกนี่
เฮ้ย
2
เดี๋ยว
โอเค
ขี้
ไม่ไปตีมาเลยสองเมื่อกี้
เชี่ยอะไรเนี่ย
โอเค
พี่มีของรับ
แล้วก็ปลาตอนตีใช่ไหม
ใช่
บวกตัวนี้หมดเลยครับทุกอย่าง
โอ้ยสาดพิษติดเข้ามาเลย
แล้วก็รับ
บวกอีก 20,000
เฮ้ยระเบิดจัว
แต่พี่ลงเบอร์โนวาเร็ว
เฮ้ย2
เฮ้ย
ใน
เบิร์นโนวา ตายขาดทีก็ยัง
จับมือก่อนจับมือมาเปลี่ยนกองแล้วเมื่อกี้
เขียนมีไลท์ที่บันได
อ่ะตาตัดสิน
โคนบันได
อย่าไปลดไซส์ก่อนนะ
ทริกเกอร์ไอ้เฉย
ใจเย็นเดี๋ยวเกมพังเร็วอีกพอลดไซส์
ทิเบิลไลท์ทิเบิลไลท์
เดี๋ยวเมื่อกี้
ให้ทายว่าผมจะจั่วได้อะไรอ่ะ
สองไลท์จั่วสอง
ออเดอร์ไง
เออได้ออเดอร์คนเยอะเลยเยอะ
อ้าวแฮปปี้มิล
เฮ้ย
ชาร์จ
จั่วเยอะเกิน
พอใจ
เอาแต่มีแค่นี้เหรอ
อ่ะ
หลุดมาดีแก้วเหรอ
จั่วอย่างนี้
มันไม่ได้เชิงว่าหลุดแต่ว่ามันจะเล่นกับเขายากนิดนึง
ผ่าน
ไม่มีเกียร์เหลือให้ตัดเลยทีนี้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโตไปแล้ว
โอ้โหเหลือแหละ
เออขอโทษเลย
ชาซิเกต
หนึ่งสอง
เหลือเฟือ
กูว่าแล้วจั่วมือได้เมื่อกี้
สามสี่
โดนแล้วทีนี้
สามใบไปเลย
หนึ่งสองสาม เยี่ยม
ชิบหายแล้ว
รอ อืม
ตามมาวี
ทิ้ง
นี่ไงบีเนฟตีหกขี้แล้วปาไม่ตาย
มังกรกระดูกไลท์
ได้บ่อยอย่างวะ
รอ
สี่
อย่างเหี้ย
เสร็จแล้วโซบัส
ผ่านเลย
รอสอง
draw
ทิ้ง
ชาร์จ
บึก
draw
โจมตีแล้วเหรอ
ราดิช
เข้ามา
ชาวไซย่า
ก่อน
เอ้ยแบรนด์โอเวอร์ ไม่กล้า
โอเวอร์นะโอเวอร์นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่กล้าไง
คือแครอทมาปั๊บตัดทันทีอ่ะ
มันไม่มีสิ
ดอก
อ้าวแล้วไปถ้าแครอทไม่มี
โลกแครอทแล้ว โอ้โห
ขอ
แล้วไป
ไม่ได้นี่หว่า
ให้เจอแต่คิริคอลทิกเกอร์
แบบ
แครอทไม่มี
ในดาเมจโซน
แย่แบบแย่
ก็ถือว่ายังสบายใจได้
ทิ้งก็ได้ ได้อะไร จิ๋วบัต จิ๋ว
โดนดาเมจจั่วครั้งขอให้เจอเลยไอ้นั่นน่ะ
คอ
บัดดี้คอไหม
ไม่จบได้
ลุง
คองูอ่ะที่คอ
จะเหยียดฉันเหรอ
ได้จั่ว
จวน
draw หนึ่งเอ้ย
เอ้ย
หนึ่งที
ตีจ้า
โอ้ลิงแต่ว่าเวฟจะหายอยู่ดีต้องขอด้านข้าง
เมินเบื้องหลัง ที่ไปเออฟอน
โอ้ย รอบนี้บัดดี้มาพร้อมกันเลยเว้ยดีดีดี
ฮิว เชื่อมัน
เหลือขาพี่ลู่แล้วขาพี่ลู่
ผ่านผ่านผ่าน
เอ้ยไม่มีมูฟด้วยโดนแน่
ไม่สองเกมแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
เดี๋ยวนะ
ทิ้งมังกรกระดูก
รีมูฟโซน
หยิบเอากองกระดู
อ๋อแต่มีอยู่แล้วนี่หว่า
หยิบมังกรกระดูกขึ้นมือ
มือผมสามใบหนึ่งเกียร์หนึ่งไลท์ตัดไหมครับ
เหรอ
แล้วก็อยู่ข้างหลังอะไร
เข้ามา
แวนไรบวกหนึ่ง
ปฏิเสธไม่ลงปฏิเสธไม่ลงใบนี้มันเทียนหนึ่ง
เออแย่แบบนี้
ได้เลยได้เลย
ปฏิเสธไม่ลง
ไม่กาตีมเลย
ฮิวสองไลท์ถ้าทิ้งใบนี้
ทิ้ง
เข้ามาไม่กา
แบทเทิล
เข้ามา
ไอ้
ไม่กาไม่กา
เดี๋ยวนะ
สองขี
ไม่กาไง มึงจะนับพลังทำไมวะ
ระเบิดจัว
ตอนขึ้นเทค
โอเวอร์โอเวอร์
อ่ะ
โอเวอร์โอเวอร์
แต่เราก็ทำได้อยู่ดีนี่หว่า
สอกา
ไม่ทำไม่ทำเอาไม่ทำพี่ต้องยอมรับเต็มตีนะ
จบเออ
เอ้ย
รอบนี้
สอง สองครับ
เนี่ยระเบิดข้างเอ้ยไม่มีระเบิด
สอง
เฮ้ยไม่ทิ้งมือเอา
ผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้นั่น
เดี๋ยวก็จะไม่กัน
ไม่ทิ้งมือ
การได้ไร
ซะแล้ว
ฉันไม่ทิ้งมือ
อ่ะสกิล
จะไปทิ้งมือฉันไม่ไรในเธอไอ้
กดเลือกเป้าอย่าพึ่ง
อ่ะ
อย่าพึ่ง
ใบนี้ครับ
ไม่ต้องไรก็ได้นะ
จะระเบิดอย่างนั้นเหรอโอเค
ระเบิดงู
อุ้ย
นี่สกิลอะไรเนี่ย
ผ่านเลย
หากบนตัวโคสหน้าไรในเธอนี้เคาน์เตอร์บัสและโซบัสแสดง
ดียังไงอนาคต
เหลือเท่าไหร่วะเหลือสอง
คิริคอลทิกเกอร์
อันนี้เปิดมา
มูฟได้
รอ
ไม่ไปเปิดมา
ใช่แล้ว
ทิกเกอร์จากบนมือของคุณไม่เกินหนึ่งใบหนึ่งใบของการอยู่ในเธอเป็นเธอ
ลง สกิลโซบัส
ไม่มีเทิร์นต่อไปให้พี่แล้วสินะพี่ว่า
เปิดสอง
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือเทิร์นหน้าแล้วด้วยนะ
เอาแต่กองเลย
ชาร์จและจัว
หมู ย้ายมือ
โอ้ยไม่มีตัดเวทแล้วหวานเจี๊ยบ
เอ้ย
แบบนี้ก็ได้ใช่
บัตร
เริ่ม
แบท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 
ชักจะแย่แล้วมูฟ
เย่ตรงไหนวะมีมู
มือสาม
พี่เนี่ยจะสู้น้องไม่ไหวแล้ว
มอนผมได้ผมก็ต้องไปลุ้นดาบหน้า
มือสามเลยอยู่
สองไพ่
อุ้ยตีถึง
เลยไม่รอ โอ้มันจะพีจียังไงวะ
ตีได้ชาร์จเกจ
ตี
ฮิตชาร์จเกตปะ
ฮิตชาร์จเกตไหมพี่
ฮิตต้องฮิตไลท์อันนี้ฮิต
ฮิตไลท์ปะ
เอ้าต้องฮิตอะไรเหรอ
มอนไม่ได้ใช่
อย่า
งานก็ได้
ตี
เท่าไหร่
กี่คนคือ
แล้วก็สกิลแวนขับมือหนึ่ง
สาม
เอ้ยอย่าตัดไหมครับตัดไหมครับ
อ่ะง้างกูง้างง้างง้าง
นี่มันบอกตัวได้อยู่
โอเค รับก็ได้
เปิดขีทุกใบ
ยังเหลือ
แล้วก็พลัง
หรือว่า
พอดีเลย กาแกนทัวปันนิเชอร์
เอ้ย บัดดี้คอไปกี่ทีนะ
ทีเดียว
โอ้จะลูกสายได้ใช้ไฟนอลเฟส
ไม่ เฮ้ย
เอ้ย
โบไปพูด
โอ้โห
ตายไก่กา
อ่า ชนะ กากันเทือ
แกนทัวปัน
สองรอบแล้ว